ของบางอย่าง เมื่อเราอนุญาตให้มันมีที่ยืนในชีวิตแล้ว มันจะยึดครองพื้นที่ตรงนั้น และค่อยๆกัดกินเจ้าของจนไม่เหลือซาก ไม่ต่างอะไรจากพราย ที่เมื่อได้แม่ ได้บ้าน และได้รับความรัก มันก็พร้อมจะเปลี่ยนความรักนั้น ให้กลายเป็นกรงขังตลอดกาล คืนนี้อยู่กับผม บิ๊ก ในเรื่องจริงไม่เล่าไม่ได้ และนี่คือบทสรุปสุดท้าย ตอนที่ เก้า บ้านใหม่ของพราย หลังจากที่ดาวย้ายไปอยู่กับครูส้ม บรรยากาศรอบบ้านหลังนั้นก็เปลี่ยนไปจนน่าขนลุก แมวที่เคยเลี้ยงไว้หนีหายไปหมด ไม่มีสัตว์ตัวไหนกล้าเข้าใกล้รัศมีบ้าน ดอกไม้ที่ครูส้มเคยปลูกอย่างสวยงามหน้าบ้าน ยืนต้นตายแห้งเหี่ยวเฉาภายในข้ามคืน และที่น่ากลัวที่สุด คือรูปถ่ายครอบครัวที่แขวนอยู่ในบ้าน เงาของคนในรูปเริ่มบิดเบี้ยว บางรูปใบหน้าของคนในภาพเปลี่ยนเป็นแสยะยิ้มอย่างน่าสยดสยอง แต่ครูส้มกลับขังตัวเองอยู่แต่ในบ้าน ปฏิเสธการมาเยี่ยมของทุกคน เธอตะโกนบอกแพรผ่านประตูรั้วด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า อย่าเอาลูกไปจากฉันนะ แม่คนเก่าเขาไม่เอาแก แต่ฉันเอา ฉันเลี้ยงเขาได้ หมวดคริสสืบค้นประวัติจนพบความจริงที่น่าตกใจ บ้านของครูส้มตั้งทับอยู่บนที่ดินเก่า ซึ่งเคยเป็นลานทำพิธีของหมอกล้าเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน และจุดที่ตั้งศาลพระภูมิในปัจจุบัน คือจุดที่เคยฝังเสาเอกอาถรรพ์ที่ทำจากไม้ตะเคียนตกน้ำมัน นั่นหมายความว่าพรายตนนี้ไม่ได้แค่หาแม่ใหม่ แต่มันกำลังกลับมายังรากเหง้าเดิมของมัน เพื่อฟื้นคืนพลังอำนาจให้สมบูรณ์ และเมื่อใดที่มันได้รับรักแท้จากใครสักคนจนหมดหัวใจ มันจะยึดร่างคนคนนั้น และไม่ออกไปไหนอีกเลย ดาวพูดน้อยลง แต่การมีอยู่ของเธอชัดเจนขึ้นทุกขณะ เธอนั่งเงียบๆอยู่มุมห้อง จ้องมองทุกคนด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แต่เหมือนจะทะลุปรุโปร่งไปถึงความคิด ครูส้มรักดาวเหมือนลูกในไส้ แต่ร่างกายของครูกลับทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว เลือดกำเดาไหลซึมออกมาไม่หยุด ผมร่วงเป็นหย่อมๆ และดวงตาเริ่มขุ่นมัวจนเกือบบอด แต่ครูส้มกลับพึมพำกับตัวเองด้วยรอยยิ้มเลื่อนลอยว่า ฉันให้เขาเกิดแล้วนี่ ถ้าต้องตาย ฉันก็จะตายไปพร้อมกับลูก แพรเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติที่น่าสะพรึง เมื่อมองเงาของดาวผ่านกระจก เงานั้นไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆอีกต่อไป แต่มันขยายใหญ่ขึ้น กลายเป็นเงาของผู้หญิงตัวโตเต็มวัย ที่ยืนค้ำหัวครูส้มอยู่ตลอดเวลา บางคืน แพรได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนเวียนอยู่ในบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ มันคือสัญญาณเตือนว่า พลังของพรายกำลังล้นทะลัก และมันกำลังมองหาเหยื่อรายต่อไป หมวดกริดปรึกษากับป้านวลและค้นบันทึกเก่า จนพบหนทางเดียวที่จะหยุดยั้งเรื่องนี้ นั่นคือ ต้องทำลายสื่อกลางทั้งหมด ต้องเผาทำลายสิ่งของทุกอย่างที่เป็นตัวแทนของพรายในบ้านที่มันยึดครอง แต่มันมีความเสี่ยง เพราะผู้ที่ผูกจิตยอมรับมัน อาจจะต้องรับผลกระทบถึงชีวิต คืนวันเดือนดับ แพรและหมวดกริดตัดสินใจแอบเข้าไปในบ้านครูส้ม พวกเขากวาดต้อนของเล่น เสื้อผ้า ภาพวาด และผ้าห่มเน่าของดาวออกมากองรวมกันที่ลานดินกลางวงล้อมเกลือ ทันทีที่ไฟถูกจุด เปลวไฟลุกโชนสว่างว่าบไปทั่วความมืด ครูส้มสะดุ้งตื่น วิ่งถลันออกมาเห็นกองไฟ เธอกรีดร้องแทบขาดใจ ไม่ พวกแกทำอะไร อย่าทำลูกฉัน เขาไม่หลอกใครแล้ว เขาเป็นเด็กดี ท่ามกลางเปลวไฟที่ร้อนระอุ ร่างของร่างดาวปรากฏขึ้น เธอยืนนิ่งอยู่ในกองไฟ ชุดสีขาวซีดพริ้วไหว ใบหน้าเรียบเฉย ไร้ความโกรธแค้น เพียงแต่สายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวังส่งมาที่แพร แม่จ๋า หนูทำผิดอะไร หนูแค่อยากมีบ้าน แพรน้ำตาไหลพราก ตะโกนตอบกลับไปเสียงสั่น หนูไม่ผิดลูก แต่โลกนี้ไม่ใช่ที่ของหนู แม่ต้องปล่อยหนูไป สิ้นเสียงของแพร เปลวไฟลุกโหมรุนแรงขึ้นเสียดฟ้า เสียงร้องอูแวของทารกแรกเกิดดังแว่วขึ้นมาเฮือกหนึ่ง ก่อนจะเงียบหายไปพร้อมกับกองเถ้าถ่าน รุ่งเช้า ชาวบ้านพบศพครูส้ม นอนเสียชีวิตอยู่อย่างสงบในบ้าน ร่างกายไม่มีบาดแผล ใบหน้าดูเหมือนคนนอนหลับ แต่ในมือที่เกร็งแน่นของเธอกำซากตุ๊กตาไหม้ไฟเอาไว้แนบอก หมอระบุสาเหตุการตายไม่ได้ แต่แพรรู้ดีว่า ครูส้มตายเพราะหัวใจสลาย เมื่อดวงใจของเธอถูกพรากไปตลอดกาล คุณผู้ฟังครับ ความรักบางครั้งมันก็เป็นคำสาปได้เหมือนกัน โดยเฉพาะหากเรามอบความรักนั้นให้กับสิ่งที่ไม่มีวันเติมเต็ม คืนนี้บ้านของพรายถูกเผาทำลายไปแล้ว แต่ใครจะรู้ล่ะครับ ว่าดวงวิญญาณดวงนั้นจะล่องลอยไปเลือกสร้างบ้านใหม่ที่ไหนอีก ตราบใดที่มนุษย์เรายังมีความเหงา และยังโหยหาที่จะเป็นแม่ของใครสักคน พรายก็จะไม่มีวันไร้ที่อยู่ ขอบคุณที่ติดตามซีรีส์ผีพรายมาโดยตลอด จำไว้นะครับ ก่อนจะเปิดประตูรับใครเข้ามาในใจ ดูให้ดีว่าเขาเป็นคนแน่หรือเปล่าสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ